สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ เรามากินข้าว <laughs> ก่อนที่ลูกค้าเราจะมานะคะทุกคน แพรได้ก้อยหอยเด้อค่ะ ก้อยหอย อันน้องสาวว่าหอยเชอรี่ <laughs> ก็คือสิหอยเชอรี่ เพราะว่าช่วงนี้หอยปังไม่มีนะคะ แพรทำเองนะคะ แพรทำเองนะคะเพื่อนๆ ก็ทำง่ายๆ ค่ะเนาะ อันผักอีหยังก็บ่ได้มีหลายค่ะ ต้นหอมผักชีเด้อค่ะเด้อ ข้าวคั่วเนาะ ข้าวคั่วค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มา ผักกับเฮากะแตงค่ะ แตงล้วนๆ เลยเด้อค่ะเพื่อนๆ ไม่มีผักอย่างอื่นเลยนะคะ มีในตู้เย็นมีอะไรเราก็กินไปก่อนเนาะ วันนี้ไม่ได้นึ่งข้าวเด้อค่ะ ข้าว วันนี้ข้าวไปซื้อข้าวห่อมาเด้อ ซื้อมาสองห่อค่ะเพื่อนๆ ถ้าบ่อิ่มกันเนาะ มาค่ะ <laughs> ก้อยมะหอย หอยก็ <laughs> สิกินนะ หอยก็ทรงสิอยากเป็นหอยแก่ๆ นะคะเพื่อน มันเหนียวเหนียว นึกว่ามันเป็นอันนี้ <laughs> มองว่าลูกค้าสิมาบ่ค่ะ ห่อที่สอง โอ้ย ให้แพรไปกัดหมากพริก คือสิบ่ไหวหรอกค่ะ แค่นี้ก็เผ็ดแล้ว เผ็ดมาก ชงโกโก้เข้ามาจากร้านน้ำนะคะเพื่อน น้ำแข็งละลาย แต่ก็ยังได้อยู่ค่ะ เหลือนิดนึง เผ็ด แก้เผ็ดหน่อยนึง เพื่อนๆ ค่ะ เหลือเยอะนะ กินได้อีกหนึ่ง อิ่มหนึ่งเลยนะคะ ไม่หมด ก็แพรอยากจะขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ร่วมชมก้อยหอยด้วยกันนะคะ กินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ นะคะ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ